สวัสดีค่ะเพื่อนๆ พบกันอีกเช่นเคย Natalie นะคะ ห่างเหินคลิปไปกันซะนานแล้วนะ วันนี้ก็มีอะไรพิเศษจะมาโชว์เพื่อนๆ เพราะว่าได้ทำแล้วมันดีก็เลยอยากจะมาแชร์ให้เพื่อนๆนะ อันนี้ที่เห็นเนี่ยนะ ก็คือเป็นข้าวกล้องค่ะนะ วันนี้จะมาทำสูตรอาหารให้แม่หมาน้ำนมดีค่ะ พอดี Natalie ได้แม่หมามาตัวหนึ่งเอาไว้จะเล่าประวัติให้ฟังนะคะ เพราะว่าหมามาเป็นหมาจรจัดค่ะ มา คลอดลูกที่บ้าน ทีนี้เราก็เวทนาก็เลยเลี้ยงเขาไว้นะ ทีนี้เขาคลอดลูกได้ตอนนี้เนี่ยลูกเขาได้ประมาณ2สัปดาห์แล้วนะ สูตรอาหารที่วันนี้จะมาแนะนำให้เพื่อนๆเนี่ยได้ทดลองทำให้เขากินมาแล้วประมาณ1อาทิตย์ก็คือ2สัปดาห์แล้ว2อาทิตย์แล้วนะคะ ก็จะมีข้าวกล้องค่ะ ทุกเช้าเนี่ยนะคะ เราก็จะต้มข้าวกล้องเนี่ยประมาณ2ถ้วยแบบนี้ค่ะ ข้าวกล้องนี่แหละนะ วิตามินแร่ธาตุดีมากเยอะมาก ใช้ประมาณ2ถ้วยแล้วก็ต้มกับน้ำเปล่าออกมาเป็นอย่างนี้ค่ะเพื่อนๆนะ ทุกเช้าก็ต้มประมาณถ้วยครึ่งหรือ2ถ้วยบางทีก็เหลือบางทีก็ พอดีนะคะ ก็ต้มกับน้ำเสร็จข้าวกล้องนี่มีวิตามินแร่ธาตุมีคาร์โบไฮเดรตมีคุณภาพเยอะดีมากๆเลยนะ ก็เอามาต้มค่ะ แล้วก็ใส่กระดูกไก่ลงไปนะ กระดูกไก่เราก็เลือกเอาเฉพาะ กระดูกที่อ่อนๆ ไม่มีกระดูกแข็งไปทิ่มลำไส้เขานะคะ ส่วนใหญ่ก็จะเป็นช่วงคอนะ แล้วก็เลือกสับเอาเฉพาะกระดูกที่ดีๆนะ ก็เป็นน้ำต้มกระดูกแล้วก็มีเนื้อไก่บ้าง แล้วก็บางทีเราก็ปนเนื้อไก่ลงไปนะ อันนี้ก็คือข้าวนะคะ ข้าวกล้องนะเพื่อนๆ ข้าวกล้อง พอต้มเดือดแล้วกับกระดูกไก่พอเรียกว่าสุกแล้วนะ ที่ขาดไม่ได้สำหรับแม่หมาเลยนะ ก็คือหัวปีค่ะเพื่อนๆ ก็ในเมื่ออันนี้เป็นความคิดของ Natalie เอง ในเมื่อตอนที่เราเลี้ยงลูกเนี่ยนะ ตอนที่เราให้นมลูกคนนี่แหละ ให้นมลูก Natalie นี่แหละ ให้นมลูกมาก่อน เราก็กินหัวปีต้ม หัวปีผัด หัวปีทอด เวลาที่เราให้ นมลูกก็น้ำนมออกดี ก็บ้านเราก็มีแต่ดงกล้วยทั้งนั้น หัวปีเราก็ตัดทิ้งๆขว้างๆ ก็เลยตัดออกมาแล้วก็สับสับสับแล้วก็ต้มไปกับกระดูกไก่ค่ะเพื่อนๆ นี่แหละหัวปี โอ้โห เขากินอย่างอร่อยอร่อย ต้มให้นิ่มเลยนะคะ แล้วก็ให้กินแล้วก็ ทำให้แบบมีน้ำนมดีอะเราก็สังเกตดูว่าแม่หมามีน้ำนมดีไหมโอ้โหน้ำนมดีมากลูกเขาอ้วนท้วนมากๆเลยนะก็เป็น หมาที่มาคลอดลูกเองที่บ้านทีนี้เราก็ทำไงเวทนาเราก็ต้องเลี้ยงไปอันนี้ก็เป็นสูตรอาหารที่ทำง่ายๆนะหลังจากต้มอันนี้เสร็จเรียบร้อยแล้วนะเพื่อนๆก็จะ อันนี้ก็เป็นอาหารอีกชนิดหนึ่งที่เราทำให้แม่หมานะคะปลาทูสดค่ะครึ่งกิโลได้มา6ตัวแค่20 บาทเองค่ะก็ใส่น้ำมันนิดหน่อยคลุกให้เขาเลยแล้วเดี๋ยวใส่ปนกับอาหารก็ได้หรือว่าข้าวในแต่ละมื้อเขาก็ได้ค่ะหอมอร่อยรับรองหมากินไม่เหลือค่ะเพื่อนๆ เพราะว่าอะไรรู้เปล่าลูกเขาก็ดึงนมเขาทั้งคืนทีนี้เราก็สงสารตายแล้วให้กินตอนนี้แม่หมาที่บ้าน Natalie กิน3มื้อกินวันละ3มื้อนะกินแบบนี้เลยแล้วน้ำนมดีทำแบบนี้แหละค่ะบ้านๆข้าวกล้องก็ถูกๆเพื่อนๆหัวปีก็มีเองนะแล้วก็ต้มลงไปให้สุกกระดูกไก่ก็ถูกๆ2โครงเพียงแค่25 บาทนะเราก็ถ้าต้มขนาดนี้ Natalie ใส่แค่โครงเดียวบางทีก็ปนเนื้อลงไปให้เขาอีกด้วยแล้วก็ได้แคลเซียมจากปลาทูค่ะนี่ปลาทูวิตามินแคลเซียมดีมากก็สลับกันไปนะสำหรับเมนูนี้ก็เป็นเมนูง่ายๆที่มาโชว์ให้เพื่อนๆดูว่ามีของแค่ไม่กี่อย่างมีข้าวมีหัวปีมีกระดูกไก่แล้วก็มีปลาเสริมให้เขาเป็นแคลเซียมนะนี่แหละอาหารหมาแม่หมาที่บำรุงน้ำนมให้เขาค่ะนะใครอยากได้ไปลองทำดูแบบเป็นสูตรที่ถูกๆชาวบ้านจริงๆอะนะก็ทำแบบนี้แหละเพื่อนๆไม่มีอาหารอะไรหรอกมีแต่ว่ามื้อเช้าอะบางทีเขาออกมาจาก กรงเขาโซมาเลยเราก็เอาอาหารแล้วก็ผสมไข่ไก่ให้กินนะไข่ดิบเลยให้กินนะก็จะช่วยบำรุงน้ำนมได้เหมือนกัน
One, two, three, come on!
Come on, come on.
One, two, three, come on!
ตาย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 
Come on, come on.